โอ้ยเอ็นดูลูกชายเด้ เอ็นดูลูกชายกกเด้ลูกชายกกแม่นี่ ลูกชายกกหมายถึงลูกชายคนโตนะคะ โอ้ยลูกชายกกนอนดูสิคะ ลูกชายกกนอนเหรอ อ่านี่เปลี่ยนที่นอนแล้วเหรอครับตอนนั้นนอนอยู่ตรงนู้นเปลี่ยนแล้ว ลูกชายกกของแม่ พี่ทอง ไม่สนใจใครครับไม่สนใจใครผมนอนอย่างเดียวครับ อย่ายุ่งกับผมเลยครับใช่ไหมลูก ลูกชายกก ลูกชายคนโต เอ็นดูท่านอนมากเลยลักกี้ ลักกี้ไปนอนอย่าไปกวนพี่อย่าไปกวนพี่ทองลูก เห็นไหมคะสีเดียวกัน สีเดียวกันผมสีเดียวกันครับ ผมสีเดียวกันกับ พี่ถุงทองใช่ไหมลูก ลูกชายกก <laughs> จ๊ะเอ๋ ไอ้มือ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 มาจับหน่อยจับมือหน่อย จับมือหน่อยจับมืออิงหน่อยอิงมานอนตรงนี้เหรอลูกอืมอิงคนสวย สวยไหมอิงสวยไหมคะแม่ พ่อพ่อแม่แม่คะอิงสวยไหมคะ ไหนดูหน้าสิอุ้ยสวยจังเลย สวยจังเลยค่ะอ่ะยิ้ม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  หนึ่งสองสามแชะ อุ้ยสวยจังเลย จะมานอนท่างามละหงอะไรอยู่ตรงนี้คะ ชมวิวเหลือวันนี้ร้อนมากค่ะวันนี้น่าจะแตะสามสิบสององศานะคะ เป็นหน้าหนาวที่อัศจรรย์ใจมาก ตอนนี้เก้าโมงแต่ว่าร้อนมากนะคะ โอ้ประเทศไทยจะเป็นยังไงจะไม่มีหน้าหนาวแล้วเหรอ ใช่ไหมอิง ประเทศไทยมันจะไม่มีหน้าหนาวแล้วเหรอลูกหรือยังไง มันยังไม่หนาวเลยนี่ ธันวาแล้ว ขนาดมีงานทุ่งศรีเมืองอยู่ที่จังหวัดอุดรอำเภออำเภอเมืองอุดรนะ ปกติงานทุ่งศรีเมืองที่อุดรจะหนาวนะคะ อันนี้ตั้งจะจะครึ่งเดือนธันวาแล้วยังไม่หนาวเลยโอ้โห ชีวิตจะเป็นยังไงเนาะโลกนี้มันเปลี่ยนนะลูก โลกนี้เปลี่ยนค่ะแต่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อย่าเปลี่ยนใจนะคะ เมตตาพวกหนูเหมือนเดิมด้วยนะคะใช่ไหมลูกไหนดูหน้าสิโอ้ไปดีกว่า ไม่ชัดแล้วไปดีกว่า มาดูกรงมินิของผาสุกค่ะมินิของผาสุกค่ะ กรงมินิของหนูเพิ่งเอาเข้ากรงค่ะเพิ่งเอาเข้ากรงเพราะว่า ไปอยู่กับพี่เขาพี่เขาก็รังแกเอาออกมาเลยลูกมาผาสุกมา พี่เขาก็รังแก เอาลงมา เอามานี่แม่ดูหน้าก่อนสิไปเล่นกับพี่ไปไปพี่ให้เล่นด้วยไหมพี่ก็มีแต่รังแกหนูเหรอคะ ฮะไหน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 ช่วยไหมช่วยไหมโอ้ยหน้าตาก็เปิดเหมือนเดิมเลย เอานอนให้ดูก่อนนอนเหยียดยาวให้ดูเหมือนเมื่อกี้ก่อน นอนเมื่อกี้นอนเหยียดตัวยาวเลยนะคะเมื่อกี้ <laughs> พอแม่มาก็ตื่นเดี๋ยวแม่จะหยอดเห็บหมัดให้นะคะ เอาไหม หยอดเห็บหมัดให้หนูนะคะซื้อมาแล้วตั้งสามร้อยกว่าบาทนะ อ่า ไม่ทำไมทำไมตาเป็นสีเขียวอะไหนดูตาสิตาเป็นสีเขียวเหรออุ้ยทำไมตาสีเขียว อุ้ยแปลกจังเลยนะ นะ เดี๋ยวแม่ต้องไปทำงานต่อก่อนรออยู่นี่ก่อนนะ นะลูกนะเดี๋ยวไปเอาเด็ดไผ่เงินก่อนนะแป๊บนึง กิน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 ได้ย่ามาแล้วเดี๋ยวเอาไปให้ข้างนอกด้วยกินให้อิ่มนะลูก ไหนดูสิผาสุกก็กินโอ้ยผาสุกก็เก่งผาสุกก็กินเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้ไอ้ ถุงเงินชิมก่อนเล็กกินเลยเล็กเล็ก เยอะเลย เดี๋ยวให้ถุงเงินดมที่ถุงเงินจะดมไหมเดี๋ยวเดี๋ยว เอาดมดูดมดูจะกินไหม ชอบไหมลูกเขาจะกินไหมดูก่อน โอ้ยดมเฉยๆทำไมไม่กินล่ะลูกทำไมไม่กินหนูจำได้ไหมเนี่ย จำกลิ่นทุ่งนาได้ไหมเนี่ย ไม่กินดมเฉยๆเหรอลูก กิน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 เดี๋ยวเอาไปให้พี่ๆข้างนอกด้วย เฮ้ย โอ้ยกิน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 ไม่หมดหรอกไงใช่ไหมเอากินก่อนไปกินไปกินลูกไปกินไปกิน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  มองไม่เห็นไผ่เงินเลยแต่กินไม่หมดนะคะเนี่ยกินไม่หมด ตอนแรกก็ลุมเฉยๆลุมกินเฉยๆ กินก่อนไปกินก่อนลูกนั่นๆๆกินไม่หมดหรอกให้ทุกทีก็กินไม่หมดหรอก กินกิน กินไม่หมดหรอกไปกินขยับไปลูกขยับไปโอ้ยแมวเยอะแมวเยอะแมวเยอะ กินไม่หมดหรอก นี่ก็กินไม่หมดกินไม่หมด เดี๋ยวให้ชบากินด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเอากิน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  โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยใหญ่เลยอร่อยจริงๆโอ้ยกิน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 เออ เล็กเล็กเล่นเร็ว พี่ทองมาเล่นเร็วครับพี่ทอง อิงตบซ้ายตบขวาอิงตบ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  อิงคนสวยตบแล้วลูกโอ้ยทีบทีบทีบ ทั้งตบทั้งยันเอาตบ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  ผีผาสุก เดี๋ยวไปเอาผาสุกออกมาก่อนลูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเอาผาสุกออกมาก่อน เอาผาสุกตบตบ อ่ะเล็กเออไม่ใช่ ลักกี้ ลักกี้ ลักกี้ชอบเล่นไหม เอาตบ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 ซ้ายตบขวาเอาเล่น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 ก่อนเดี๋ยวแม่จะไปกินข้าวแล้วแม่ก็จะซักผ้าอีกหนึ่งรอบ นะโอ้ยเอาเอาเอาเล่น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  เวลาเล่นด้วยก็เล่นเล่นเล่นเร็วๆเดี๋ยวแม่ก็ไปทำงานแล้วนะนี่ซักผ้าแล้วนะ กินข้าวซักผ้าก่อนนะ โอ้ยนอนเล่นเลยเหรอครับนอนเล่นเลยเหรอครับ ตบซ้ายตบขวาครับตบซ้ายตบขวาครับนั่นพระสุข โอ้ยผาสุกก็สวยมากเลยนะคะนี่ขนเงาสวยงามมากเลย ผาสุกเขาก็สวยนะคะสะอาดสะอ้านนะคะดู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  เดินเดินเดินโอ้เก่ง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 มากลูก ถ้าแม่ไม่รับมาอยู่ด้วยนะคะผาสุกอ่ะเขาจะเอาน้องไปเฝ้าสวนนะคะให้น้องหากิน สัตว์เล็กสัตว์น้อยเอานะคะ ผาสุกก็คงจะมีบุญสัมพันธ์กับแม่นุกนะคะ แม่นุกถึงได้ <laughs> ไปได้ได้ไปเอาน้องมาอยู่ด้วยนะคะ เรื่องเรื่องทุกเรื่องมัน นุกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะมันมีเหตุและผลของมัน เอาแล้วแล้วแล้วเล่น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 เดี๋ยว แม่นุกขอตัวก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวไปทำงานบ้านก่อนค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจพวกหนูด้วยนะคะชมโฆษณาให้พวกหนูด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Super Thanks ได้นะคะท่านใดมีจิตเมตตา Super Thanks ให้เด็กๆเล็กๆน้อยๆก็ดีใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ